เราจะทะเลาะกันไปเพื่ออะไร เพราะเมื่อเราตายไปสิ่งที่เราทะเลาะกัน แย่งชิงกัน เราเอาไปด้วยกับเราไม่ได้อยู่ดี คนเราอะค่ะ หลายคนทะเลาะกันเพราะการสื่อสารกันที่ไม่เข้าใจหรือเข้าใจกันผิด บางคนทะเลาะกันถึงขั้นเอาเป็นเอาตายกัน แต่เชื่อไหมคะ พอเวลาผ่านไปกลับจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเรื่องที่ทำให้ทะเลาะและผิดใจกันน่ะ คือเรื่องอะไร แต่สิ่งที่จะหลงเหลือในความรู้สึกในความทรงจำคืออารมณ์ที่ต่างฝ่ายต่างตอบโต้คำพูดที่ใช้ศาสตร์เข้าทิ่มแทงหัวใจของกันและกันที่จะทำลายความรู้สึกของกันและกัน คำถามก็คือว่าทะเลาะกันไปเพื่ออะไร ทะเลาะกันแล้วได้อะไร ทะเลาะกันแล้วได้ประโยชน์อะไร แล้วในเมื่อสิ่งที่ทะเลาะกันบางครั้งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการแล้ว ในวันข้างหน้า หรือเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เราเคยทะเลาะกันเอาเป็นเอาตาย กลับไม่ใช่สิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา และเราก็ลืมสิ่งนั้นไปแล้วด้วยซ้ำ คำถามคือ เราทะเลาะกันเพื่อสิ่งที่เรา ตายไปแล้ว เอาไปกับเราไม่ได้เพื่ออะไร แต่สิ่งที่สูญเสียคืออะไรบ้าง เรามาดูกัน เราสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดี หากเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เราจะช่วยกันในการสร้างให้ชีวิตของกันและกันสงบสุข สร้างให้ชีวิตของกันและกันประสบความสำเร็จ ช่วยกันให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้เป็นอย่างดี บนความร่วมมือที่ดี บนความรู้สึกดี บนความสัมพันธ์ที่ดีที่มีต่อกัน แต่พอเป็นศัตรูกันแล้วเนี่ย มันก็จะจ้องแต่ทำลายกัน โกรธกัน เกลียดกัน พอวินาทีที่โกรธเกลียด และคิดที่จะทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง พลังงานลบที่มันสร้างขึ้น กลับเป็นขั้วพลังงานลบที่ฝังในจิตของผู้สร้าง ที่เป็นคนสร้างการปล่อยพลังงานลบ ผ่านคำพูดลบ ผ่านวิธีคิดลบ ผ่านความรู้สึกที่ไม่ดี ผ่านการกระทำที่ไม่ดีด้วยอารมณ์ ตอบโต้ รุนแรง ทั้งหมดจะฝังอยู่ในสนามจิตแห่งตน คนแรกที่จะได้รับก็คือตัวผู้สร้าง เป็นเหมือนเครื่องกำเนิดพลังงานที่ทำลาย คล้ายๆกับพลังงานนิวเคลียร์ปรมาณู ผู้ที่ได้รับคือคนที่อยู่ในโรงงานนั้นด่านแรกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การสร้างการทำลายกันผ่านการทะเลาะกัน ล้วนเป็นพลังงานที่สร้างการทำลายต่อทุกฝ่าย ทั้งผู้สร้างและผู้ถูกรับผลกระทบ จากพลังงานที่มีฤทธิ์ทำลายจากความโกรธความเกลียด หรืออารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรง และมันก็ไม่ได้เป็นตัวที่จะแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง มันไม่ได้เป็นตัวที่จะสร้าง solution ที่ดี บนความสันติสุขแห่งชีวิตตนและชีวิตคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นการกระทำที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบนความเข้าใจผิด ไม่ว่าจะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรก็ตาม มันเป็นเวส มันเป็นการสร้างความสูญเสียทางพลังงาน เพราะว่าเราจะต้องมาขจัดขยะพลังงานที่เราเป็นผู้สร้าง พลังงานเชิงลบก็จะถูกฝังขั้วลบ ทำให้เราไม่ได้รับอิสรภาพแห่งดวงจิตเรา อิสรภาพของชีวิตเรา เพราะขั้วพลังงานลบย่อมดึงดูดผลลัพธ์ที่เป็นลบ ดึงดูดสถานการณ์ที่เป็นลบ ดึงดูดผู้คนที่มาส่งพลังงานลบให้กับเราในวันข้างหน้า เป็นมรดกทางพลังงานที่เราสร้างพลังงานลบไว้ให้เราได้รับด้วยตัวเราเอง มันเป็นความสูญเสียทางพลังงาน มันเป็นความสูญเสียทางเวลาที่เราต้องมานั่งแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นจากพลังงานลบที่ทำลายกัน แทนที่จะเอาเวลาไปโฟกัสที่ solution เอาเวลาไปโฟกัสที่การสร้างพลังงานดีสูงสุดให้เกิดขึ้นในสนามชีวิตแห่งตน ในสนามชีวิตคนอื่น และต่อโลกใบนี้ เพื่อให้คุ้มค่าสร้างประสิทธิภาพสูงสุดต่อหน่วยเวลาชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในการสร้างพลังงานดีสูงสุดให้เกิดขึ้นต่อทุกสนามพลังงานรอบตัว จะเป็นการลงทุนทางพลังงานที่ชาญฉลาดที่สุด เพราะว่าทุกพลังงานที่เราสร้างล้วนจะสร้างขั้วพลังงานฝังที่สนามต้นทางคือสนามพลังงานภายในแห่งจิตของเรา แล้วทำการดึงดูดทุกสรรพสิ่งให้ปรากฏขึ้นบนชีวิตเรา ผ่านขั้วพลังงานที่เราสร้างขึ้นไว้เอง หากเราสร้างขั้วพลังงานลบ ผ่านการทะเลาะเบาะแว้ง ผ่านความคิดลบ ผ่านพลังงานทำลายทั้งปวง เราล้วนเป็นผู้สร้างการทำลายชีวิตของเราเอง เป็นการสร้างทุ่นระเบิดพลังงานให้เราเดินไปเหยียบ แล้วระเบิดตัวเราเองในวันข้างหน้า เป็นการขุดหลุมพรางทางพลังงานให้เราเป็นคนเดินลงไปตกเอง ในวันข้างหน้าผ่านวิธีคิดลบที่เราสร้างไว้ให้กับชีวิตคนอื่น ที่จะสร้างการทำลายกลับมาที่ชีวิตของเรา ในฐานะผู้สร้างทุกการปรากฏผู้สร้างทุกขั้วพลังงาน ในสนามพลังงานแห่งตนทั้งสิ้น คำถามคือ เราจะทำสิ่งที่ทำลายตัวเราในวันข้างหน้าไปทำไม มันไม่มีประโยชน์ สู้เรา shortcut ไปที่การ find solution บนสันติภาพ ในความรู้สึก สร้างสันติสุขในใจตน สร้างสันติสุขในใจคน สร้างสันติภาพ หา solution ที่เป็น win-win situation ไปร่วมกัน บนการสื่อสารที่ดี บนทางออกที่ดี ที่เราก็ต้องไม่ไปเอาเปรียบใคร และเราก็จะต้องแฟร์กับทุกฝ่าย ที่ทุกคนใจทุกคนยอมรับได้ มันไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะ fight for nothing คือเราจะสู้เพื่อแย่งชิงเอาสิ่งต่างๆ แม้นการยอมรับ แม้นสิ่งของ แม้นชัยชนะ ที่จริงๆมันเป็นความพ่ายแพ้บนการทำลาย แล้วเราจะสู้เพื่อสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร เพราะตายไปเราเอาสิ่งที่เราสู้แย่งชิงกันไปกับเราไม่ได้อยู่ดี คำถามคือ ชัยชนะที่แท้จริงคืออะไร ชัยชนะที่แท้จริงคือการเล่นเกมเหนือ เหนือพลังงานทั้งปวง คือการเล่นเกมสร้าง สร้างพลังงานดีให้เกิดขึ้นได้สูงสุด เป็นพลังงานดีคุณภาพสูงสุด พลังงานดีที่มีคุณภาพความบริสุทธิ์สูง เป็นเกมสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อชีวิตตน ต่อชีวิตคน ต่อสรรพสิ่ง ต่อโลกใบนี้ได้สูงสุดต่างหาก คือเกมที่เราเรียกว่าเกมแห่งชัยชนะของผู้ยิ่งใหญ่ เกมแห่งชัยชนะอย่างขาวสะอาด เกมชัยชนะอย่างแท้จริง เพราะในเกมแห่งชีวิตคือเกมแห่งพลังงาน พลังงานจะทำหน้าที่พิพากษาและตัดสินอย่างเที่ยงตรงที่สุด พลังงานจะส่งมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้ที่ได้รับอย่างคู่ควรในผลของพลังงานที่ตัวเองมี ในผลของพลังงานที่ตัวเองสร้างได้ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับการยอมรับจากใคร หรือเราจะต้องไปหลอกใครเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการ เราไม่จำเป็นที่จะต้องต่อสู้กัน รบรากัน เพื่อให้ได้มาสิ่งที่ต้องการเติมเต็มกิเลสที่เป็นช่องว่างในใจเรา แค่เราโฟกัสที่สนามพลังงานแห่งตน สร้างพลังงานดีสูงสุดให้เกิดขึ้นในชีวิตตน ในสนามพลังงานแห่งตน และส่งพลังงานดีไปดึงดูดทุกสรรพสิ่งที่มีขั้วพลังงานดีในระดับเดียวกัน เข้ามาปรากฏขึ้น เป็นทรัพยากรในสนามชีวิตของเรา เป็นประสบการณ์ เป็นสถานการณ์ในสนามชีวิตของเรา ก็สามารถสร้างชีวิตที่ดีได้ เพราะทุกทรัพยากรทุกสถานการณ์ล้วนคือวัตถุดิบทางพลังงานที่เราใช้สร้างในกระบวนการสร้างพลังชีวิตที่ดีของชีวิตของตัวเราเอง อย่าไปโฟกัสที่สนามคนอื่น อย่าไปโฟกัสที่เรื่องอื่นที่นอกตัวเรา จงกลับมาโฟกัสในสนามพลังงานแห่งตน ในสนามจิตของตน เพื่อการเป็นต้นขั้วในการสร้างการดึงดูดทุกสรรพสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นสรุปคือเราอยากมีชีวิตที่ดี เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำร้ายใคร เพื่อให้เรามีชีวิตที่ดี เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทะเลาะเบาะแว้ง เพื่อแย่งชิงสิ่งใด ชัยชนะใด เพื่อให้เราได้เป็นผู้ชนะ แต่ให้เรามาสร้างชัยชนะในสนามพลังงานแห่งชีวิตของเรา ด้วยการสร้างชัยชนะในจิตของเรา สร้างให้จิตของเราเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานที่มีคุณภาพดี มีความบริสุทธิ์ละเอียดสูง เป็นเครื่องกำเนิดพลังงานชั้นเลิศที่จะสร้างพลังงานคุณภาพดี บริสุทธิ์สูง มีความเข้มข้นของพลังงานดีที่มีความบริสุทธิ์สูงเข้ามาให้เราได้รับในสิ่งที่เราคู่ควรกับพลังงานดีที่เราสร้างได้ต่างหาก เราถึงจะเรียกว่าเราเป็นผู้สร้างชัยชนะ อย่างขาวสะอาดด้วยพลังงานดีและบริสุทธิ์ เป็นผู้สร้างชีวิตที่ดีของตัวเราเอง โดยที่เราไม่ต้องทำลายใคร ไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร ไม่ต้องไปแย่งชิงสิ่งใดกับใครเลย แค่เราสร้างให้ตัวเราเป็นสนามพลังงานแม่เหล็ก ที่ดึงดูดทุกสิ่ง ทุกชัยชนะ ทุกสิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง จงหันกลับมาเป็นผู้สร้างนะคะ อย่างสง่างาม โดยที่ไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร ไม่ต้องไปทำลายใคร ไม่ต้องไปพูดไม่ดีถึงใคร ไม่ต้องไปทำสิ่งที่ไม่ดี หรือทำความรุนแรงอะไรให้เกิดขึ้นเลย เพราะจะเป็นการสร้างการทำลายตัวเองด้วยตัวเองนะคะ อย่าสร้างทุ่นระเบิดให้ชีวิตคน เพราะจะกลายมาเป็นทุ่นระเบิดให้ตัวเองเหยียบในวันข้างหน้า และระเบิดชีวิตตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคนคุยกันดีๆ สื่อสารกันด้วยพลังงานดี หา solution ที่ดีร่วมกัน ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ต้องทำลายกัน แต่สร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นในสนามพลังงานแห่งตน และในสนามจิตของผู้คนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ วิเวียน The Wisdom Queen